สองมันต้องรอครับ มันต้องรอกว่าจะได้กินเนี่ยรอเนี่ย ส่วนวันก่อนอีลาตามแบบปอก
อย่าพลาดพิงอย่าพลาดพิง วุ่นแล้ววุ่นแล้วเปิ้ลน่ะ
โอเคมันดีไม่ใช่ก็ปอกรู้จักไหม
โอ้โหไหนโชว์ดิ
เนี่ยสวยเนี่ยเขาเรียกว่าเกะ
โอ้โหจ้า
ได้แล้วได้แล้ว กำลังงาม ก็เรียกว่าจะกินทุเรียนแบบเป็นลูกนี้นะใจเย็นๆ
แรงมากปะ
เร่งหมางนี่ งามงาม
ว้า
ได้แล้วหน่วยหนึ่งมีแค่นี้แหละ นี่ถ้าไปซื้อแบบ เนื้อล้วนที่ก็ปอกแล้วก็ อันนี้ก็น่าจะประมาณ800 บาท เนี่ย800 บาทกินเล็กๆก่อน อร่อยครับกรอบนอก
สีจริงเหลืองมากเลยนะ สีในกล้องโดนไฟไง สีจริงอะเหลืองสวยมาก
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมรสชาติเป็นไง
หมอแล้ว แต่มันจะเข้มกว่าเพราะว่ามันสุกมากกว่า
อ๋อ หวานกว่าไหม อ๋อ
มันสุกมากกว่า ถ้ากินแบบนี้ ไม่ได้นอนคืนนี้ร้อนใน
แต่ละภู
คือมันกินง่าย มันสุกแบบถึงระยะมันแล้ว ถ้าไม่ปอก วันนี้นะ ก็เรียบร้อยพรุ่งนี้ออกมาเป็นเละเลย มันก็ใกล้เละแล้วนะ กินอันที่มันนิ่มๆสักอันอันนี้นิ่มสุดละ
อันนี้เขาก็เรียกว่ากรอบนอกนุ่มในเหมือนกัน
อันนี้นิ่มสุดละ
อืม
ดูเม็ดมัน แทบจะไม่เห็นเม็ด
ไม่เล็กๆ เราซื้อมาทั้งหมดเท่าไหร่นะที่เราซื้อมาอันนี้ของจันเนาะ
3 ลูก 2,290 บาท
สามลูก เออ
9 โล 3 ขีด
ก็คุ้มอ่ะลูกมันสวย
เอาไหม
ซื้อแบบเป็นลูกกับซื้อแบบที่เป็นแพ็คอะ
คือแบบนี้คุ้มกว่าเป็นลูกอ่ะ แต่ ปอกเป็นไหม ปอกไม่เป็นชีวิตแม่ง <laughs> กินไปหงุดหงิดไปอ่ะ กว่าจะปอกได้อ่ะ อันที่สองมันต้องรอครับ มันต้องรอกว่าจะได้กินเนี่ยรอเนี่ย
ครับอ่ะครับ
3 วัน ตั้งแต่รับมาเนี่ยไปเล่นกากล้องนะเอา
มานี่มานี่มามานี่มา มานี่มามานี่มา นี่มาเล่นกับมาม่านี่ ดูดูดูเข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้องก่อนเข้ากล้องก่อนดูเข้ากล้องก่อน
ตัวป่วนเนี่ย
เออทุกคนดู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 เข้ากล้องให้ก่อนดิอ่ะอ่ะกินไหมเอาอะไรเล็กนี่อะไรเล็กเลยนี่นี่อ่ะอู้อ๋อมันนิ่มกว่าวันนั้น อ่ะนี่อันนั้นมันตกแล้วช่างมันลูกอ่ะ
มันไหน
อ่ะ อันนี้อ่ะยูยูอันนั้นมันตกแล้วเอิมตกแล้วอ่ะอ้อนใหม่อ้อนใหม่อ้อน เอออ่ะอ้ำอ้ำอ่ะกินดูดิอ้ำมากินโชว์ดูสิ กัดได้เลยมันนิ่มแล้วนิ่มกว่าวันนั้นลูก นิ่มกว่าวันนั้น
อร่อยกว่าเยอะกัดไม่ออกเพราะมันแข็ง
กัดแรงๆแม่ก็เอานี้ไหมเอานี้ไหมอันนี้อ่ะ เอาอันนี้ก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ วันนี้มันก็อันนี้ก็กรอบนอกนุ่มในเหมือนนี้ว่ะ แต่ว่าสุกกว่าวันนั้นเนาะ
เออวันนั้นเจ้ารีบไปนิดหนึ่ง
รีบไปแต่ก็อร่อยนะ
ผมว่าความพอดีของมันเห็นไหมมันจะหอมแล้วก็ นิ่มกว่า
อ่ะยูจะกินไหมเนี่ย
3 เม็ดแล้ว <laughs> ยิ่งกินยิ่งไปเรื่อย
อันนี้อร่อย อ๋อไม่เอาเอานี่กับหมาม่าเนี่ย
อยู่บอกอยู่ไม่เอาแล้ว
เอาไม่เอาหมาม่าไม่ยุ่งก็ได้เอา
ชิ้นใหญ่อยู่กินยาก
โอเคโอเคไปไป
เอาไปเอาลังเลยไปเล่นลังไป
ไปเล่นลังไป
ดูดิ จิ้มทุกภูจะได้ดูความแตกต่างมันแต่รู้สึกว่า
มันก็คือกันนั่นละอ้วน
มันแข็งเหมือนกันหมดเลยทั้งลูก
ก็อร่อย
เนื้อมันเยอะกัดไม่เจอเม็ดเลย เม็ดมันเม็ดอยู่ไหนไม่รู้
อร่อยนะ
อันนี้ เจ้าของสวนเขา แขวนไว้บนต้นจนมันแก่จัดๆอ่ะ มันจึงจะตัด มันก็เลยเป๊ะมากเลยรสชาติ
มันหวานไง หวานหอม แบบนี้ก็กรอบนอกนุ่มในเนี่ย
รีบตัดมันก็จะไม่หวานอย่างนี้